คือดีใจมากพี่ไม่รู้จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็ให้กำลังใจตลอดคือถ้าเขามีพลังเยอะกว่าเราก็ต้องมีพลังให้เยอะให้เยอะกว่าเขาไปอีกตาหนูวาวไหมตาหนูเป็นประกายเลยอะ
คุณจะ รู้ได้ยังไงพี่นุ๊กนิกอะนางก็ร้ายของนาง
ฮะ
คุยกับพี่ผู้พี่ผู้บอกว่าอุ้ยสนามสองน้องแบบ perfect มากไม่มีอะไรจะแบบ พูดอะไรกับน้องเลยบอกว่าเล่นดีมากพี่ผู้ให้กำลังใจเราตรงๆเจอกับตัวว่าไง
อืม แกก็ให้จริงๆแกไลน์มาตั้งแต่วันที่ แข่งกับโดเสร็จแล้ว
แมตช์แรกของ
ใช่
ทุกวัน
ทุกวันแกก็ไลน์มาตลอด
คือชมพู่ตรวจการบ้านลูกสาวทุกวันน้องๆทุกวัน
ใช่ แกก็ เอ่อไลน์มาบอกว่าแบบ คือดีใจมากพี่ไม่รู้จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็ให้กำลังใจตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนามสามที่ฮ่องกงที่เราจะไปแข่งกันมีชื่อพี่ผู้กลับมาแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกแบบอุ่นใจขึ้นไหมบอกว่า
อุ่นใจค่ะ
<laughs> เห็นไหมนะ อุ่นใจ
ตาหนูวาวไหมตาหนูเป็นประกายเลยอะคือแบบ
พอพี่พอหมอบอกว่าคุณพี่สามารถลงสนามได้พี่ผู้มาช่วยคือไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ว่า
อุ่นใจ
นุกนิกช่วยชมพู่หรือชมพู่ช่วยนุกนิก
คือช่วยกันไงคะช่วยกันใครได้ลงสนามก็ทำหน้าที่เต็มที่
เพราะว่าบาง เพราะว่าบาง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 ช่วงเวลามาจะเหนื่อยเนาะก็ไปพี่ผู้ไปช่วยแล้วเราก็พร้อมจะช่วยพี่ผู้คือ support กัน
ใช่ ใช่ค่ะก็พร้อม support กันอยู่แล้วค่ะ support กันอยู่ตลอด
เมื่อกี้พี่บอยบอกนี่นี่นี่ชมพู่ทำไมเธอไม่เอาพิษสงความแบบว่าเล่ห์เหลี่ยมของเธอเนี่ยไปสอนให้นุกนิกหน้าใสๆของนางเนี่ยจะได้ดูร้ายกาจขึ้นพูดว่าไงรู้ป่ะ รู้ได้ยังไงพี่นุกนิกอะนางก็ร้ายของนาง
ฮะ
<laughs> นางก็มีแบบว่าลูกเล่นของนาง
ก็ลูกเล่นเราคนละแบบไงคะแล้วก็อย่าง
เออ
พี่ชมเขาสายบูอาจจะดูบูหนูลูกหนูอาจจะดูแบบว่าใสๆ
เออเออเออ ตอนนี้คู่แข่งจับทางได้ยังเรารู้ยังเรารู้ไหมว่าคู่แข่งเนี่ยตอนแรกเราไปเราไปยืนหนึ่งในสนามสองอาจจะจับจับจังหวะของมือเซตอย่างนุกนิกไม่ได้แต่พอตอนเนี้ย
<laughs> อืม
เราเราเราปรับตัวยังไงเพราะว่าเขาอาจจะจับได้แล้วเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าทำการบ้านมาเยอะขึ้น
อืม อ่าคือคือเราก็กลับไปดูวิดีโอค่ะว่าแบบ คือตอนสนามสองเนี่ยตอนแมตช์ท้ายๆเนี่ยเราเริ่มเล่นแล้ว ทั้งด้วยสภาพร่างกายแล้วก็เล่นเล่นทุกอย่างแล้วพอกลับมาที่ไทยเนี่ยเราก็แบบว่าซ้อมแผนกันให้มากขึ้นใช่ค่ะเริ่มกันให้เยอะขึ้น
อีกใหม่ ตายแล้วมีแผนใหม่อีก
ใช่
ไหนดูซิมีมืออะไรใหม่ๆบ้างคะมือสัญลักษณ์ใหม่ๆมายังไง
คือเราก็ยังมีอ่าก็ยังมีอ่าเดี๋ยวเราเราต้องไปดูในสนามว่าเราจะเล่นลูกเล่นอะไรกันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือแบบว่า
แต่ก็ก็ยังมีเออยัง
สัญลักษณ์เยอะขึ้นละ
อ่าใช่ค่ะคือในในตอนแรกเนี่ยที่ไปเขาก็ยังให้เล่นแบบ คือยังไงไม่อยากให้เรา ใช้แผนเยอะมากเพราะว่า เหมือนแบบว่าเราก็เพิ่งมาเขาก็อยากอยากให้
อ่าอ่าอ่า
คือไม่อยากให้เราแบบ ใช้ซิกเยอะอะไรค่ะเล่นแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ๋อ แสดงว่าเราเองก็ต้องแบบว่าทำการบ้านตลอดเวลาพัฒนาตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ทำการบ้านตลอดใช่
เจอฮ่องกงเจอตุรกี ก็คือมีวากาสตัวแม่ มีหลายๆตัวที่แบบว่าพลังมาว่ามาเต็มเลย เต็มรับมือยังไงลูก ความใสของเราจะช่วยได้ไหมลูก นางคงทุบเรานะลูก
คือเขา คือเขาคือถ้าเขามีพลังเยอะกว่าเราก็ต้องมีพลังให้เยอะให้เยอะกว่าเขาไปอีก เราต้อง boost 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 พลังเราตลอดเวลา
หนูต้องบอกตัวเองนะลูก ว่าเราสูงร้อยเก้าสิบอะลูก
ใช่ ใช่เราต้องคิดว่าเราสูงแล้วก็สิบเราจะไปสู้เขา ต้องเอา energy ไปสู้เขาด้วย
เหรอคะ
ใช่
อ่ะให้กำลังใจนุกนิกนะคะ นี่คือ ความหวังของชาติค่ะ คืออนาคตของชาตินะคะ เพราะว่านางก็คือ ช่วยมาทดแทนพี่ๆได้แล้ว หลายๆคนก็บอกอุ้ยเซอร์ไพรส์นะนุกนิกทำทำได้ดีในสนามสองมากๆ หลังจากพี่ผู้ ต้องพักค่ะ มือตุย <laughs> ให้กำลังใจลูกสาวนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆค่ะ